Okay, good afternoon, everyone. Uh, first of all, I would like to introduce myself. You can call me Teacher Somprat. Um, before I start the lesson, I have just some question for you. Uh, it can guide you that uh, what we are going to study today. Are you ready?
Yes.
Yes, sir.
Okay. Okay, this is the first question. What is she doing? Do you know?
She's walking with the dog.
Working.
Ah, very good. She is working with her dog. Next question, what is she doing?
She's eating some cookies.
He is eating cookie.
Ah, very <laughs> good. Good job. She is eating some cookie. And the last one, what is she doing?
She
She's sipping.
sipping tea.
Ah, okay, she's sipping tea. Very good. So now, do you know what we are going to study today? Can you get it?
We are studying about verb.
Okay. Okay, very good. Uh, uh, I, I would like to explain you in Thai language นะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาเข้าสู่บทเรียนในเรื่องของ verb นะคะ หรือภาษาไทยเราเรียกว่าคำ
กริยา
กริยา
เก่งมากค่ะ ภาษาไทยเรียกว่าคำกริยานะคะ ทีนี้เราจะมาดูว่าไอ้ตัวคำกริยาเนี่ยมันคืออะไร จากที่นักเรียนเห็นเนี่ยคำกริยามันคืออะไรคะอ่ามันเป็นคำที่ใช้บอกอะไรคะ
บอกการกระทำของ
การกระทำ
อ่าเก่งมากค่ะบอกการกระทำสถานะหรือว่าประสบการณ์ที่เราทำทำลงไปนะคะ
การกระทำค่ะ
โอเค ถัดไป ทีนี้มาดูว่าไอ้ตัวคำกริยาเนี่ยมันมีบทบาทสำคัญยังไงนะคะ ในประโยค ถ้าในประโยคนั้นๆเนี่ยขาดคำกริยาออกไป เราจะไม่สามารถรับรู้ได้ว่าประธานหรือตัวเราเองเนี่ยทำอะไรลงไป ทีนี้มาดูตัวอย่างประโยคตรงนี้นะคะอ่าประโยคนี้เขาเขียนไว้ว่า a man is a mango a man is a mango ผู้ชายทำอะไรกับมะม่วงคะตอนนี้
กินมะม่วงค่ะ
ผู้ชาย ง่วง
กินมะม่วงค่ะ
กินมะม่วงคำว่า eat บอกอะไรคะคำว่า eat บอกถึงการ
กิน
การกระทำ
กระทำว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยกินมะม่วง
การกระทำค่ะ
โอเคค่ะ ทีนี้ถัดไป verb เนี่ยเรามาดูว่าตัว verb เนี่ยเราใช้ยังไงนะคะ verb เนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามช่องถูกไหมคะ ซึ่งในแต่ละช่องมันจะบ่งบอกว่าใช้ในอดีตปัจจุบันหรืออนาคตนะคะ ทีนี้มาดูโครงสร้างของมันนิดนึง โครงสร้างของมันนะคะจะวางไว้หลังประธานนะคะ หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าประธานตามด้วย verb นั่นเองนะคะ หรืออีกโครงสร้างหนึ่งนะคะ ถ้ามันมีตัว helping verb เข้ามาช่วย อ่า มันจะเอามาวางไว้ระหว่างประธานแล้วก็ main verb นะคะ ทีนี้หลังจากที่ครูพูดไปว่าไอ้ตัว helping verb มันคืออะไร main verb คืออะไร นักเรียนอาจจะยังงงใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ทีนี้ verb เนี่ยมันแบ่ง subset ย่อยออกเป็นทั้งหมด หก ส่วนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทยอยดูกันว่าแต่ละส่วนมันเป็นยังไง อันแรกนะคะกริยาแท้หรือ main verb เนี่ยมันคืออะไรคะ คือกริยาหลักของประโยคนะคะ พูดง่ายๆว่าก็ถ้าขาด main verb ไปประโยคนั้นจะไม่สามารถสื่อความหมายได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น I walk to school I walk to school I เป็นประธานคำไหนเป็นกริยาคะ
Walk.
อ่า เก่งมากค่ะ walk เป็นคำกริยาที่บ่งบอกว่าตัวฉันเนี่ยทำอะไรคะกับโรงเรียน
เดินทาง
เดินเดินไปเรียนค่ะ
เดินไปโรงเรียนนะ
ไป
คะ ให้นักเรียนจำไว้ง่ายๆ แค่ว่า verb ที่อยู่ข้างประธานคือ verb แท้นะคะ ทีนี้ถัดมาเราจะมาดูกริยาช่วยกันนะคะ helping verb นะคะ หรือในภาษาอังกฤษมันจะเรียกอีกตัวหนึ่งว่า มันจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า auxiliary verb นะคะ ซึ่งตัวนี้จะเข้าไปแทรกอยู่ระหว่างประธานและกริยาแท้นะคะ แทรกยังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะอย่างตัวอย่างประโยคเช่น I am working to school I am working to school am ตัวนี้เป็น auxiliary verb นะคะ ที่เข้ามาแทรกระหว่าง I และ working working เป็นกริยาแท้ แปลว่ากำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังเดิน
อ่ากำลังเดินอยู่นะคะ ตัวนี้จะอ่าจะเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับเรื่องของ tense นะคะ ถัดไป เรามาจะมาดูในเรื่องของ เราจะมาดูว่าตัวกริยาช่วยเนี่ยมันมีตัวไหนบ้างนะคะ ทั้งหมดมีกี่ตัวคะอ่ามีมีค่อนข้างเยอะเนาะอ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไม่นับกัน มาดูนะคะ ทั้งหมดจะมี verb to be verb to have verb to do นะคะ พวก will would shall should may might can could have to ought to need แล้วก็ used to นะคะคำเหล่านี้เขาจะใช้เป็นกริยาช่วยอ่ะถัดมานะคะเรามาดูนะคะคำว่า is am are หรือ have has เนี่ยบางทีมันไม่ใช่กริยาช่วยเสมอไป ถ้าเราเห็นคำเหล่านี้อยู่ในประโยคเพียงแค่หนึ่งตัวนะคะ มันจะเป็นกริยาแท้และมีความหมายในตัวของมันเอง อย่างเช่นคำว่า is am are มันจะมีความหมายว่าเป็นอยู่คือถูกไหมคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น I am a doctor am ตัวนี้ก็จะแปลว่าเป็น อ่า I am a doctor ก็จะแปลออกมาได้ว่าผมเป็นหมอนะคะ หรืออีกตัวอย่างประโยคนึง I have a dog have ตัวนี้เป็นกริยาแท้จะแปลว่ามี ประโยคนี้จะแปลว่าฉันมีหมาหนึ่งตัว โอเค นักเรียนงงไหมคะ
ไม่งงค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ไม่งงค่ะ
อ่า ถัดมา ตรงนี้มันจะเป็นเหมือน subset ย่อยของ verb ลงมาอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวตัวนี้เราจะเรียกว่าสหกรรมกริยา หรือกริยาที่จะต้องมีกรรมมารองรับนะคะ มารองรับยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าครูพูดว่า I love เราสามารถรู้ความหมายได้ไหมว่าเรารักอะไร ฉันรักอะไร
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะว่าทำไมเราถึงต้องมีกรรมมารองรับ อย่างเช่นประโยคนี้ว่า I love you ก็สื่อความหมายออกมาได้ว่า เนี่ย ฉันรักคุณ หรือ you like a cat a cat เป็นกรรมของประโยค ก็จะสื่อความหมายได้ออกมาเช่นกันว่าเนี่ย ฉันเนี่ยชอบแมวนะ โอเคค่ะ ถัดไป ตัวอกรรมกริยาหรือ transitive verb ก็มีความแตกต่างกันนิดเดียวก็คือว่าคำเหล่านี้ไม่ต้องมีกรรมมารองรับ ไม่ต้องมี you ไม่ต้องมี cat ไม่ต้องมี anything เลย ไม่ต้องมีอะไรเลยค่ะ มารองรับมัน มันก็สามารถสื่อความหมายมาได้เลย อย่างเช่นคำว่า sit stand work sleep run sing พวกนี้เราสามารถพูดออกมาได้เลย ยกตัวอย่างประโยคเช่น I sit เราสามารถบอกฉันเนี่ยฉันนั่ง เราไม่ต้องบอกว่านั่งตรงไหนนั่งอะไรนั่งยังไง หรือ you stand คุณยืน เราก็สามารถรู้ได้ว่าโอเคเขาพูดอย่างนี้ก็แปลว่าเขายืนอยู่นะคะ ถัดมา ตัวนี้เราจะเรียกมันว่า กริยาปกตินะคะ หรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า regular verb นะคะ จากที่ครูได้พูดไปแล้วว่ากริยามันจะมีทั้งหมดสามช่องใช่ไหมคะ ผันไปตาม tense ซึ่งช่องแรกก็คือ บ่งบอกถึง เวลาปัจจุบัน ช่องที่สองบ่งบอกถึงเวลาใน
อดีต
อดีต
ดี
นะคะ ที่สามก็จะบ่งบอกถึง
Life.
สิ่งที่เราได้ทำลงไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ กริยาปกติเนี่ยมันมันเป็นยังไง จากที่นักเรียนสังเกตเห็นไหมว่ามันจะแค่เติมอะไรต่อท้ายในช่องสองสามคะ
อีดี
อี ดี
เติม อี ดีค่ะ
อ่ามันเติมเพียงแค่ ed ลงไปแค่นั้นนะคะ ก็สามารถบ่งบอกรู้แล้วว่าอ่ะโอเค verb ช่องนี้เป็นช่องสองนะ เป็นช่องสามนะ อย่างเช่นคำว่า answer answer แปลว่าตอบถูกไหมคะ เมื่ออยู่ในช่องสองสามเพียงแค่เติม ed เข้าไปแค่นั้นก็ทำให้มันเป็นประโยค อดีตได้แล้ว ถัดมาตัวกริยาอปกตินะคะ นักเรียนเห็นไหมว่ามันมีความแตกต่างจากตัวปกติยังไงเอ่ย อ่ะความแตกต่างของมันก็คือว่าเมื่อมันอยู่ในช่องสองสามแล้วนะคะ รูปร่างของมันจะไม่เหมือนเดิม ยกตัวอย่างเช่นคำว่า begin begin แปลว่าอะไรคะ begin
เริ่มต้น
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 Begin แปลว่าเริ่มต้น เมื่อมาอยู่ในช่องสองมันแปลงรูปไปเป็นคำว่า began นะคะ และในช่องสามเปลี่ยนไปเป็นคำว่า begun
บิกา
กัน
ทีนี้ความพิเศษของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า บางตัวมันอยู่ในรูปแบบเดิมออกเสียงเหมือนเดิม หรือไม่ก็บางตัวอยู่ในรูปแบบเดิมเหมือนกัน แต่ออกเสียงต่างกัน อย่างเช่นคำว่า cut เมื่ออยู่ในช่องสองสามก็ยังออกเสียงว่า cut เหมือนเดิม และคำว่า read นะคะ เมื่ออยู่ในช่องสองและสามมันออกเสียงว่ายังไงคะ
Red ค่ะ
รี
อ่า เก่งมากค่ะ จะเป็น read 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 นะคะ ที่แปลว่า อ่านนะคะ โอเค อ่ะ ตรงนี้ ครูก็ได้พูดไปแล้วเนาะว่า แต่ละช่องมันก็จะบอกถึงเหตุการณ์ในแต่ละช่วงเวลา อย่างช่องที่หนึ่งนี้ก็คือบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไหร่คะ
ปัจจุบันค่ะ
อ่าปัจจุบันช่องสองก็เกิดขึ้นใน
บัน
อดีต
อดีต
อดีตนะคะ ช่องสามก็เกิดขึ้นใน เกิดขึ้นเมื่อไหร่เอ่ย
อนา
โค้ด
อนาคต เมื่อเสร็จ
อ่า
เกิด
แล้ว
ช่องสามนะคะ
เกิดไปแล้ว
เราจะใช้พูดถึงว่าเกิดแล้วก็จบลงไปแล้วอย่างสมบูรณ์นะคะ ทั้งในอดีตและปัจจุบัน หรือถ้าใน tense เราจะเรียกว่า perfect นะคะ อ่ะ สรุปแล้วที่เราเรียนมาสรุปได้สองส่วนหลักๆ เลยก็คือว่ากริยาจะมีสองส่วนหลักๆ ก็คือกริยาแท้กับกริยาช่วยแค่นั้นนะคะ อ่ะครูมีคำถามว่ากริยาแท้เนี่ยเราจะวางไว้ตรงไหนนะคะ
หลังประธานค่ะ
อ่า เก่งมากค่ะจิราวันกริยาแท้เราจะวางไว้หลังประธานนะคะ ถ้ามีกริยาช่วยเข้ามากริยาแท้จะวางไว้ตรงไหนคะ
วางไว้หลังกริยาช่วยค่ะ
ยาช่วย
โอเค เก่งมากค่ะ uh, I want to know how many verbs do you see in the paragraph? Okay.
They are eight.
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 How many?
เอ
Eight.
เอ
Okay. <laughs> Why do you answer so fast? <laughs> Okay. The answer is eight word. มีอะไรบ้างคะ
Is.
First one is yes.
is
Next
get
Get up.
one.
โทรศัพท์
Gets up. Next one.
Take.
take
Take.
Take and
คลี
Clean.
Clean.
clean
cleans and
Get.
get
yes. แล้วก็
อีส
Is.
Is.
Is
is
Is.
is นะคะ
is
แล้วก็ the last one is
โกอิทู
Is going.
โก
Go into.
is going to
อ่า is going to โอเค สำหรับวันนี้เราเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ เรื่องคำกริยาในภาษาอังกฤษ
เข้าใจค่ะ
Have we already
เข้าใจ
เข้าใจ
understood about
ค่ะ
ค่ะ
the verb, right?
Yes.
I understand.
Okay. Okay, do you have any question?
No, I don't.
No.
No.
Okay. Okay, see you again next time.